สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นุกทีอาคาค่ะ
โบทีอาคาค่ะ
สวัสดีค่ะน้องโบก็วันนี้เราอยู่กันที่ทีอาคาเสรีไทยสาขาสอง
สวัสดีค่ะพี่นก ค่ะ
นี่เห็นเงาเงาแดงแดงวับวับแบบนี้นี่คือรอส่งมอบ
เราส่งมอบแล้ว
ใช่แล้วนี่เลยนิสสันโนต
แล้ว แล้วก็คือโบแดง รถก็แดง
โบแดงรถก็แดง
วันนี้แดงดีสีไม่ตก
ถูกต้องเลิกดีนะคะ เลิกวันนี้เรียกได้ว่าคึกคืนแต่เช้าเลยนะ เมื่อช่วงเช้าเราเพิ่งส่ง Honda Accord
อืม
ไปให้กับคุณลูกค้าที่จังหวัดตราดนะน้องโบ
โอ้โห
ออนไลน์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เคยเห็นรถเลยนะคะ แล้วก็ขึ้นสไลด์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แสดงว่าใครที่อยู่ไกลแล้วอยากออกรถกับทีอาคารเนี่ยก็คือมีบริการจัดส่ง
สบายสบายเลยนะคะ easy มาก ๆ เลยนะคะขอแค่ชอบรถถูกต้องเพราะนี่เลยเดินทางไปแล้ว
สะดวกสุด
เดี๋ยวก็จะน่าจะไปถึงลูกค้าก็เร็ว ๆ นี้เลย
ๆอืม
นะคะ แล้วก็เพิ่งส่งมอบก่อนคันนี้ไปก็คือ Nissan Navara Black Edition นี่ตะกุสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ายเดียวกับนิสสันเลยนะคะ ก็วันนี้ขายดีมากๆนะคะ พี่ๆกำลังมองหารถรุ่นไหนอยู่ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวนุกกับน้องโบจัดให้ตามคำขอเลยมีค่ะ
วีออส
โอ้โหวีออนี่ขายดีมากเลยนะ
เหรอคะ
ดีไซน์สวยด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้พาไปชม
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
และก่อนอื่นนี่เลยรถทุกคันก่อนส่งมอบ สวยสะอาดไร้ริ้วรอยแบบนี้นะคะ สวยกริบแบบนี้ก็ต้องที่ทีอาคานะคะ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตพาชมนิดนึง เพราะว่ามันสวยจริง ๆ นะสำหรับรุ่นนี้
เดี๋ยวหนูดูให้
เห็นแล้วคือว้าวเลย อ่านี่ เงาทะลุ โอ้โห สวยมาก คันนี้ค่อนข้างดูดีเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราพาไปชม v ีออสกันนะคะ เนื่องจากมีพี่ๆถามมากับ Toyota v ีออสงั้นต้องเป็นด้าน
เริ่มต้นกี่บาทคะ
อาติสผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 กว่าบาท โปรออกรถเพียง วันนี้โบจัดเท่าไหร่
เก้าเก้าเก้าค่ะ
โอ้โห 999 เองเหรอ
เก้าเก้าเก้าเราก็ดาวน์รถแล้วก็ออกรถได้เลยเอารถไปขับเท่ๆได้เลย
ออกเลย โอ้โหแบงค์พันมีทอนเขาบอกว่าแบงค์พันมีทอนใช่ไหม
แบงค์พันมีทอน มีอยู่จริง
ได้เลย มีอยู่จริงนะคะ ที่ดีอาคาป้าเดี๋ยวเราไปชม v ีออสกันที่โซนด้านนี้ เพราะว่าตอนนี้มีรถเข้ามาใหม่ ให้เลือกเยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวพาไปชมกันที่โซนด้านนี้กันนะคะ โอ้โห
หนูจะบอกว่ารถในโชว์รูมเราเนี่ยก็คือมีเอ่อมีมีเขาเรียกอะไรนะกิมมิค
ใช่
มีจุดเด่นนะ ตรงที่ว่าใหม่เหมือนใหม่มาก
ใหม่กริบถูกต้องเหมือนใหม่เลยนะนี่เลยสภาพคือแบบแต่ละคันนี่เงาวับมากๆมองแต่ละคันนี่คือแบบเงาจริง
ใช่ ถูกใจสุด
ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีบอลเงิน สีดำสีขาวสีอะไรนี่คือเงาหมดทุกคัน
ๆ อันนี้ต้องยกความดีความชอบให้กับเอ่อพี่ๆทีมงานของเรา
นะคะ ทีมช่างถูกต้องใช่ เพราะว่านี่คือดูแลอย่างดีเลยนะ
ดูแล
เช้าเย็นเนี่ยคือแบบเช้าเย็นคือนี่เลยพูดผิดพูดถูกเลยเพราะว่าดูแลอย่างดี
ดูแล ดูแลอย่างดีจริง
เช้าเย็นนี่ก็คือต้องแบบใส่ใจทุกขั้นตอนนะคะดูแลทุกคัน
ๆ ดูแลเหมือนลูกเลย
ยิ่งกว่าเลย ยิ่งกว่า ยิ่งกว่าน้องในไส้ <laughs> ยิ่งกว่าลูกในไส้ มาเดี๋ยวเราพามาชมกับ Toyota Vios วันนี้คึกคืนมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่มาชมรถนะคะ
แล้ววันเนี้ยอากาศไม่ร้อนเลยใช่ไหมคะพี่นุก
ถูกต้อง
ไม่ร้อนเลยอากาศดีมาก
อากาศค่อนข้างดี นี่เลยนะคะ อ่าได้เลยค่ะ เดี๋ยวดูให้ คันนี้เหรอคะเพิ่งมาใหม่ ได้เลยอะเดี๋ยวลูกค้ามาชมรถ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะ เดี๋ยวกำลังจะไปแล้วเร็วๆนี้นี่เลยเดี๋ยวต้องไป
เห็นไหมคะว่า
เซลดา
เช็ค
เห็นไหมคะว่าโชว์รูมของเราก็คือแบบคึกครื้นมากแล้วก็มีลูกค้าเข้าออกตลอดเวลานะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะอย่างวันนี้ก็มีเราเตรียมส่งมอบรถแล้วก็คือเมื่อกี้ที่เราดูนะคะโหหนูจะบอกว่าโชว์รูมเราเนี่ยฮอตสุดๆใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
ฮอตสุดไลสุดนะ อันนี้ก็คือบรรยากาศในโชว์รูมนะคะแล้วก็แบบ
ใช่ค่ะ
คึกคืนเห็นไหมก็คือจะมีลูกค้าเข้ามาดูรถอย่างนี้เรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีเซลล์ต้อนรับใช่ไหมคะพี่พี่แอบ
ใช่แล้ว
โอเค อันนี้ก็คือ
สวยมากคันนี้สีขาว
นี่เลย อ่า นี่นะคะสำหรับนิสสัน
เกียร์อะไรคะวีออสพี่เขาเราดูวีออสอยู่นะ
คันไหน ปี 2018 นี่เลย โอ้โห รถเราเยอะมากเลย เดี๋ยวเราต้องตามหากันก่อนนะคะ ว่า v ีออสอยู่ที่ไหน
แอบเห็นอยู่นั่นน่ะ
ไหน
หน้าพี่เขาบอก
โอ้โหป่ะ พี่เขาบอกอยู่ข้างหน้าแสดงว่าพี่เขาอยู่ในนี้หรือเปล่าเนี่ย
ใช่
อยู่ในโชว์รูมเราหรือเปล่า
หรือว่า หรือว่าเป็นลูกค้าสายลับ
ลูกค้าสายลับแน่เลย
ลูกค้าสายลับหรือเปล่า
ลูกค้าสายลับแน่เลย มาเดี๋ยวเซลล์สายลับจะพาไปดูนะคะ
มาแล้ว
ใช่ เดี๋ยวจบจาก v ีออสเดี๋ยวจะพาไปชมอาติสโอ้โห อย่างแรกเลย สีสวย เงาวับ เสียงใส่กิ้ง มือแรกประวัติเช็คศูนย์แบบนี้นะคะ
ภายนอก ดูดีมาก
Toyota Vios ภายนอกดูดี แต่ภายในดูดียิ่งกว่านะคะ นี่เลยดีไซน์ด้านหน้า ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้ และรุ่นนี้นี่เลยได้ล้อแม็กล้อแม็กจากโรงงานแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับ v ีออรุ่นนี้ผ่อน 5,000 กว่าบาท โปรโมชั่นออกรถเพียง 999 บาทอาพาชมภายใน นี่
โอ้โห
ดูดีนะ
พี่หน
มีโรสูโกด้วย
ใช่แล้ว เขาออกแบบมาค่อนข้างที่จะทันสมัยอยู่แล้ว เป็นไง สวย
สวยมากภายในก็คือดูใครขับก็ดูเก๋เนาะ
ดูเก๋ ดูเก๋
เก๋
วัยรุ่นทันสมัย คนรุ่นใหม่ใช้ได้เลยค่ะกับ v ีออรุ่นนี้
เหมาะสำหรับคนเก๋กรุบ
อะ ถูกต้อง อะ นี่เลย
อุ้
ภายในของเขา
ย
นั่งสามคน
ขอดูคอร์สครับ โอ้โห
ได้เลย
คอร์ส
เมื่อกี้นี้เข้าไปหาเฮียมา
ได้เลยค่ะ
พูดดีไหมนะ
เขาได้โปรโมชั่นมานะคะสำหรับ Corolla Cross แต่ไม่เป็นไรนุกได้ยินมาแล้ว เมื่อสักครู่นะคะ น้องแอมได้โปรโมชั่นมาจากเฮีย แต่ว่านุกจะตัดหน้าไลฟ์ไปเลยนะคะ Corolla Cross Hybrid ตอนนี้ปี 2021 ราคาเริ่มต้นเพียง 599,000 บาทค่ะ
โอ้โห
ราคาดีแบบไม่กระสิ
นี่จัดโปรจุก
ถูกต้องนี่เลยอยู่ด้านหลังตอนนี้คอร์สอยู่ด้านหลังมีให้เลือกเยอะและเข้าใหม่
แล้วคือ ไฮบริดด้วยนะ
รุ่นไฮบริดใช่ไหม 599
ใช่ ผ่อนหมื่นเดียว โอ้โห
ผ่อนหมื่นเดียว
ๆผ่อนหมื่นเดียว
ใช่
ก็คือใครใครมีเงินเดือนเนี่ย
สองหมื่นจัดได้เลยนะคะ
จัดเลย จัดเลย
แล้วใช้โปรออก 999 ได้ไหม
โอ้โห ได้เลยใช้โปรโมชั่นออกรถเพียง 999 บาทอีก
รับรถไปขับเลยเท่ๆ
รับรถไปขับแบบเท่ๆ
โก้เลย
โอ้โห นี่เรียกได้ว่าโปรโมชั่นแบบสุดพิเศษ จึ้ง อึ้ง ในไลฟ์นี้นะคะ
แอบได้ยินแอบยังฮะ อะไรนะคะ ขออีกที
ฮะ อ่า เพราะว่าก็ฮะเหมือนกันในตอนที่ได้ยินโปรโมชั่น 599,000 นี่คือราคาดีกว่าเครื่องยนต์เบนซินอีกนะ เพราะว่าปกติเครื่องยนต์เบนซินเนี่ย600,000 กว่าเลยนะ
อืม
แต่วันนี้เฮียจัดโปรโมชั่นเพียง 599,000 รับในช่วงแม้จะเปิดเทอมแล้ว แต่เมื่อวันก่อนกำลังจะเลิกงานอยู่ๆฝนตกลงมา โอ้โห แล้วคือจะกลับบ้านยังไง จะพาครอบครัวไปเที่ยวยังไง ฝนตกไปรับลูกอ่าใช่แล้ว
ก็ซื้อคอร์สไปใช้สิคะ
อืม
ซื้อโคโรล่าครอสไปเลยไม่ต้องกลัวฝนตกนะคะ
ใช่แล้ว
วันนี้ทีอาคาจัดให้ 599,000 ยังไม่มีในแพลตฟอร์มไหนทั้งสิ้น มีแค่ในไลฟ์สดนี้ ถ้าพี่ๆต้องการราคานี้ capture ทักมาได้เลยนะคะ
ที่แรก หนูจะบอกว่าลูกค้าจะตั้งรับโปรไม่ทันแล้วนะ
เบาะอะไรคะวีออ เบาะผ้า
เบาะผ้านะคะ v ออ
เบาะผ้าค่ะ
นุ่มแน่นฟูนั่งสบาย
เป็นเบาะผ้าใช่รุ่น E นะคะ เป็นเบาะผ้า
โตโยต้าคอร์ลูกค้าอยากรู้ เดี๋ยวเราไปดูกันไหม
ได้เลย นี่เดี๋ยวเราให้ดูน้ำจิ้มเพราะว่าจริงๆ แล้วโตโคโรล่าคอสตอนนี้กำลังเดินทางเข้ามาให้เลือกหลายคันเลยนะ แต่ขอเบรกแบบนิดนึงขอพาชมคันนี้
โอ้โห
เพราะว่าสีเนี้ยเป็นสีที่ยอดนิยมมากๆใช่แล้วและทุกครั้งที่สีนี้เข้ามาคือมาปุ๊บไปปั๊บเลยสำหรับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุด
สี สีสวยมากค่ะพี่นุก เขาเรียกสีอะไรคะพี่นุก
คราวนี้เขาจะเรียกว่าสี navy blue หรือว่า blue navy ก็สลับกันได้แล้วแต่สีเทาฟ้า สีเทาเข้มได้หมดนะคะ คันนี้กับ Toyota Corolla Altis เป็นโฉมหน้าใหม่ปัจจุบันนะคะ และเครื่องยนต์เบนซิน
อืม
สีเนี้ยต้องบอกว่ามาปุ๊บไปปั๊บทุกครั้ง ไม่เคยอยู่เกินอาทิตย์เลย
เพราะว่าสีเขาสวยเนาะแล้วก็เด่นมาก
สีเขาสวยถูกต้องและหลาย ๆ คนคือตามหาเป็นสีรถที่แบบรถยุโรปแพงๆอะอ่าแบบพวกแลมโบอะไรแบบเนี้ยก็เลืยเป็นสีที่เขาตามหากันเยอะนะคะ
อ ม
วันนี้มาจอดแล้วที่เทียค่ะ มีคันเดียวว่าว่าหาคือนิยมไงคนแบบหากันเยอะ
เขาเรียกคนคนต้องแย่งแล้วนะ
ถูกต้อง
ต้องแย่งแล้ว
ต้องแย่งชิงและ
สินสอด
ในไลฟ์นี่ที่แรกเลยนะ ใช่ไหมแอม
ใช่ แอมไม่ลงสื่อเลยคันนี้
อ่า น้องแอมยังไม่ลงสื่อนุกพามาชมก่อนนะคะ
อืม
กับ Toyota Corolla Altis เปิดได้ไหมไม่แน่ใจเดี๋ยวดูก่อน
ผ่อนเท่าไหร่คะคันนี้
อ่ารถเปิดไม่ได้คันไหนคะ
คันนี้ผ่อนเท่าไหร่คะ
เลย
อ่า เดี๋ยวบอกโปรโมชั่นให้เลย แต่ว่าขออนุญาตพาดูรอบๆคันก่อน เพราะคันนี้คือสวยจึ้งจริง ๆนะคะ โอ้สีนี้คือสวยมาก
สวยมาก
แล้วทะเบียนก็สวยด้วยนะ
แล้วดูยางพี่หนู
นี
มิช่ลินนะคะ ปีสองพันยี่สิบห้า
จริงเหรอ
ยางใหม่ด้วย
อ่า นี่เลย และคันนี้ได้เป็น Toyota Corolla Altis โฉมหน้าใหม่เป็นปี
ค่ะ
2020 ซึ่งภายในของเขาจะได้เป็นเบาะหนังสีดำ
ว้าว
คันนี้เลย คันนี้แล้วจัดโปรโมชั่น
โปรโมชั่น
ซูมมาที่นุก479,000 บาทค่ะ ราคาดีมาก
โอ้โห
ติ้ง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 ให้เลย
แคปหน้าจอติดพี่นุ๊กพร้อมกับ ค่ะที่มือนะคะ
ใช่แล้วพี่ๆสนใจคันนี้ทักมาได้เลยได้โปรโมชั่นสุดพิเศษ 479,000 บาท ผ่อนที่ 7,000 กว่าบาท หากสนใจคันนี้ capture มาได้เลย เป็นปี 2020 ราคานี่ปี 19 แล้วต้องเป็นแล้วยิ่งเป็นสี
โอ้ สีที่ยอดฮิตด้วย
สีที่ยอดฮิตสีที่คนตามหาเนี่ย ต้องบอกเลยว่าราคานี้คือคุ้มมากๆ เพิ่งเข้ามาใหม่แล้วไม่เหมือนใครเลยโดดเด่นมากๆ
หนูจะบอกว่าโซนหน้าเขาเนี่ยดูแบบเท่มากเลยนะคะ
ใช่แล้ว
ดูดุมากเลยอะ
โอ้โหสวยอะ
คือแบบไฟตาก็เฉี่ยวเนาะ แล้วก็ประกอบไปด้วยสีรถแล้วก็สีสีพวกเนี้ยมันคือมันเข้ากันมากเลย
อ่าใช่ใช่ใช่ประกอบด้วยแบบ พอมันรวมกันแล้วอะลงตัวมากๆ และทะเบียนคือสวยมากเลยนะ
ใช่
มีแต่ทะเบียนที่เป็นเลขตัวมงคลทั้งนั้นเลย
เลิศเลิศเลยอะ
เลิศเลิศขับแล้วรวยขับแล้วจึ้งนะคะ ขับแล้วปัง
แบบนี้ต้องต้องจัดแล้วไหมคะพี่นุก
ต้องจัดโปรโมชั่นออกรถเพียงเท่าไหร่เนี่ย
เก้าเก้าเก้า
โอ้โหเก้าเก้าเก้า
ได้รับรถไปเลยค่ะเท่ๆ
จัดโปรคันนี้ได้เลย โอ้โห
เราก็จะติดโบให้แบบคันเมื่อกี้
ถูกต้อง
แล้วก็ถ่ายรูป X X ได้เลยเรามีรถขับแล้ว
ถูกต้องเอาแบบพิเศษให้กับคุณลูกค้านะคะ หากสนใจคันนี้
ใช่
capture หน้าจอและทักมาได้เลย เพราะทุกแพลตฟอร์มยังไม่มีขึ้น และราคาคือดีมากๆ 479,000 รถสวยราคาดี ต้องที่ทียาค่ะนะคะ นี่มา มาต่อกันที่ Corolla Cross ตอนนี้เรามีสีบรอนซ์เงินเข้ามาอยู่ด้านหลังนะคะ
หูย
แต่อุบไว้ก่อนเพราะว่าทีมช่างของเรากำลังเร่งรีบเลยในการปรับสภาพถูกต้อง
กำลังอาบน้ำให้น้อง
เพราะว่ามาปุ๊บไปปั๊บ มาปุ๊บไปปั๊บอุ้ยอยากพาไปชมด้านหลังมากเลย เพราะว่ามีรถเข้าใหม่ที่แบบจึ้งมาก
เราเราไปไหมคะพี่นุก
แต่ว่า อะเดี๋ยวพาชมคันนี้
เดี๋ยวตรงนี้ก่อนเนาะ
ใช่ ตอนนี้คือมีรถเข้าใหม่ที่แบบสวยๆทั้งนั้นนะคะอัลติสโฉมหน้าใหม่ก็มาอัลติสปี18 รุ่นยอดนิยมก็มีนะคะ และคันนี้ Corolla Cross แน่นอนว่ามันเป็นรถที่สวยใช่ไหม
คุมโทน สวย
อเนกประสงค์ที่ค่อนข้างสวย หน้าของเขานี่เลยไฟแบบเฉี่ยวเรียวยาวแล้วเนี่ย พอเป็นไฮบริดเขาจะเป็นสีฟ้า มองแล้วคือแบบบ่งบอกถึงความรักโลก พลังงานสะอาดแบบนี้นะคะ
อืม
สีดำรุ่นนี้ก็เพิ่งมีนี่เลย คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุด สีดำตอนนี้เหลือคันเดียวนะคะ สนใจ capture หน้าจอและทักมาได้เลย
เขาคุมโทนเท่ cool เนาะ
ใช่แล้วถูกต้องคือเขาเป็นรถแบบ
หนุ่มๆสาย cool นี่ต้องต้องตำแล้วนะ
ถูกต้องหนุ่มหล่อต้องจัดเลยนะคะสำหรับ
หนุ่มหล่อสาย cool
Corolla Cross รุ่นนี้ป่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศที่โชว์รูมทีอาคาแล้วก็เดี๋ยวเราไปชมที่ด้านหลังกัน เพราะว่ามีรถสวยๆเข้ามาใหม่ให้เลือกเยอะมากๆ และวันนี้คือคึกคืนมากๆ ใช่ไหมป่ะไปกันเลยเนี่ยน้องแอมพาไปดู นี่เลยนะคะ บรรยากาศที่โชว์รูมทีอาคา
ใช่แล้
นิสสันมาสองแสนสองหมื่นเก้าพันบาท
ว
สีสวยด้วย
หาแคมรี่ปี 17 2.5G สีดำค่ะ
สีสวยนะ สีดำตอนนี้มีเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะแคมรี่ปี 2018 โฉม D4S ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันผ่อนที่เก้าพันกว่าบาท
อืม
คือป้ายแดงล้านกว่านะ วันนี้เหลือห้าสองเก้านะคือคุ้มมากๆครึ่งครึ่งๆเลย
ครึ่งเลยอะ ครึ่งหนึ่งเลยอะ
ครึ่งยิ่งกว่าครึ่งเลยนะ นี่เลยหรือว่าจะเป็นโซนด้านนี้แคมรี่ไฮบริดเราก็มีนะเนี่ยเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันราคาดีมากโบเชื่อไหมว่าที่อื่นต้องมีแปดขึ้นน่ะ
อืม
แต่วันเนี้ยเจ็ดห้าเก้าคือคุ้มมาก ๆนะคะ
เพราะว่าที่อาคาจัดให้
พี่อาคาจัดให้เลยเฮียจัดโปรโมชั่นแบบเขาเรียกว่าจัดโปรช่วงช่วงเนี้ยคือแน่นอนว่าเด็กๆก็เปิดเทอมมาได้สักพักหนึ่งแล้ว
ที่อาคาจัดให้
แต่ก็มีพี่ๆหลาย ๆ ท่านที่กำลังมองหารถ
ค่ะ
เพราะว่าบางทีคือจริง ๆ เลยนะ บางทีฝนตกลงมาเนี่ย
อืม
ช่วงเลิกงานหรือว่าก่อนมาทำงานนะ
เนาะ
มันเป็นปัญหามากเลยนะ เวลาที่เราเดิ่นทางมาทำงานนะคะ
ใช คือตากฝนมากก็ไม่สบายอะ
ไม่สบายก็กระทบกับงานอีกหรือว่า
ใช่
หากมีกิจการหรือว่าธุรกิจที่ต้องเดินทางหรือว่าต้องรับลูกค้าหน้าร้านอย่างเงี้ย
ก็จะลำบาก
ฝนตกรับลูกค้าอาจจะไปส่งของไม่ได้ของเสียหายนะคะ ก็มีรถไว้ใช้สักคัน เพิ่มมูลค่าในธุรกิจแล้วก็เดินทางสะดวกมากยิ่งขึ้น
เพิ่มความสะดวกสบายให้กับตัวเองเนาะ
นะคะ ใช่แล้วตอนนี้ก็จะมี
อืม แม้ว่าข้างหลัง ก็เราก็ยังลูกค้ามีลูกค้าอยู่
ลูกค้าเยอะ ถูกต้อง
คือตั้งแต่ข้างหน้ายันข้างหลังเนี่ย
ยันด้านหลังถูกต้องสาขาหนึ่งก็แน่น ๆ เลยนะตอนนี้เนี่ย
จุกๆ อะ
จุกๆเลยพี่ๆเซลล์ของเรานี่เลยนะคะ ก็อยู่ระหว่างทำความสะอาดเพราะว่ารถเข้าใหม่ตอนนี้ค่อนข้างมาเร็วไปเร็วมากๆนะคะ แล้วเราก็เร่งที่จะทำความสะอาดปรับสภาพนะคะ
อืม
รถทุกคันเนี่ยเราจะต้องมาดูแลปรับสภาพล้างทุกซอกทุกมุมก่อน แล้วก็รถทุกคันจะต้องตรวจเช็คระบบช่วงล่างผ้าเบรกลูกยางทุกอย่างระบบไฟฟ้าอะไรต่างๆ ก่อน ทุกคันที่มานะคะ แล้วก็ขัดเงาก่อนก่อนส่งมอบมีขัดเคลือบแก้วให้รถจะยิ่งเงาสวยวับแบบนี้เลย
อ๋อ ถึงว่าตั้งแต่ข้างหน้ายันข้างหลังนี่รถเงาทุกคันไม่มีคันไหนหมองนะคะ
ใช่ ถ้าจอดอยู่ที่นี่ทุกคันจะต้องสะอาด
เลิศ
เฮียบอกย้ำเสมอเลยว่ารถทุกคันที่นี่ต้องสะอาดและต้องดูดีเท่านั้นนะคะ แล้วก็ต้องพร้อมส่งมอบเลย
พี่ช่าง พี่ช่างนี่เขาใส่ใจรายละเอียดทุกจุดจริง
ถูกต้องนะคะนี่เลย
ๆ
ลูกค้าได้รถไปนี่คือ happy แน่นอนนะคะใช่แล้วอ่าเดี๋ยวเราพามาชมที่บรรยากาศนะคะว่านี่เลย
ไม่ผิดหวัง
Corolla Cross ตอนนี้ ที่จอดอยู่ตรงนี้นี่คือเราจะต้องเช็คนะโบ
อืมเช็คช่วงล่างใช่ไหมคะ
ถูกต้องทุกคัน
สนใจอินโนวาค่ะ
ได้เลยนี่เลยนุอู้อินโนวาจัดโปรนะเนี่ย
อินโนวา
เดี๋ยวพาไปชม
อุ้ยหนูอยากรู้
โคโรล่า
อยากรู้โปรแล้วอะ
อ่า นี่เลยนี่เลยเพิ่งได้โปรมาเมื่อเช้า นี่ก็ได้โปรมาจากเฮียเหมือนกันเดี๋ยวมาบอกเลยนี่สองคันนี้ นี่เลยนะคะ ทุกคันจะต้องเอาไปเช็คแบบนี้เห็นไหม
ศูนย์บริการทีอาคาเซอร์วิส
โอ้โห ใช่และสูตรนี้คือเฉพาะรถของเรานะอ่านี่เลยโคโรล่าคอสห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันใช่ไหม
ใช
ราคาดี
่
รถสวยราคาดีนะคะ ก็เขาก็เข้าแถวเข้าคิวเพื่อจะขึ้นหอยตรวจเช็คระบบต่างๆ
และอันนี้คือมีเยอะจริงเพราะว่าเลยออกมาแล้วนะคะ
อืม
ถูกต้องนะคือเช็คเสร็จแล้วเดี๋ยวทำคลิปนะคะ ด้านนู้นก็รอปรับสภาพ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ขายดีมาก
แล้วถ้าสมมติว่าเราออกรถไปแล้วอย่างเงี้ยมีบริการหลังการขายอะไรบ้างอะคะพี่นุก
โอ้โห นี่เลยต้องบอกว่าเรามีบริการรับประกันเครื่องเกียร์ด้วยนะ
อืม
270 247 รายการ 2 ปีหรือ 20,000 กิโลนะคะ แล้วก็มีดูแลฉุกเฉินด้วย ถ้าพี่ๆ หลายคนกำลังสงสัยหรือว่าอาจจะเป็นน้องโบอาจจะมีคำถามว่าดูแลฉุกเฉินคือยังไง ดูแลฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงทั่วประเทศ โบเคยเป็นไหมที่แบบบางทีเราขับรถไปเดินทางไปไหนสักที่นะคะ เดี๋ยวพามาชมด้านนี้ เดินทางไปไหนสักที่ แล้วแบบรถไปเหยียบอะไรมาไม่รู้ ยางรั่ว
อืม ค่ะ
แล้วเราต้องขับหาอู่ แล้วบางทีใน Google Map อู่นั้นคือปิดไปแล้ว ขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆไป
คือเวลาเราฉุกเฉินอย่างเงี้ยเนาะ
ฉุกเฉินแบบเนี้ยโทรได้เลยนะ คือไม่ต้องขับเพื่อที่จะไปแบบมองหาอู่
อืม
หรือบางทีน้ำมันหมด แน่นอนว่ามันอาจจะต้องเคยมีบ้าง หรืออาจจะไม่มี แต่ก็เป็นฉุกเฉินที่เราไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้น น้ำมันหมดอย่างเงี้ย จะหาปั๊มด้านหน้า ก็อื้อหือก็ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะคะ อันนี้สามารถช่วยได้หรือ
ก็เจอปัญหาระหว่างทางอะเนาะ
ลืมกุญแจต้องมีลืมกุญแจล่าสุดเคยลืมกุญแจ
อืม
ไม่ต้องใช้เทปแปะกระจกแล้วดึงนะ อันนั้นคือพังนะคะ บอกไว้ก่อนว่าพังไม่ควรทำโทรแจ้ง call center ได้เลยและทั่วประเทศ
กลายเป็นว่าจะเสียตังค์ตังค์เยอะกว่าเดิม
ถูกต้องใช่นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันได้ก็จริง แต่บางทีเราอาจจะผิดพลาดทางเทคนิคหน่อยแล้วมัน
อืม
มันพังขึ้นมา มันจะต้องเสีย
เกิดแตกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่นะคะ ตรงเนี้ยทั่วประเทศไม่ใช่แค่เฉพาะในกรุงเทพและปริมณฑล
ค่ะ
ทั่วประเทศนะคะ และมีบริการอื่น
อืม
ๆด้วยนะคะ เราจะมี book service ให้เลยของทีอาคาให้กับคุณลูกค้าตอนออกด้วย เพราะฉะนั้นบริการนี้แถมให้กับทุก ๆ คัน
เรียกได้ว่าบริการก่อนขาย
และหลังขายนี่
และหลังขาย
ครบจบนะคะ
ครบจบเลย
ใช่แล้ว นี่ไง อะอินโนวาตอนนี้มีจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ 649,000 บาท 649,000 นี้ได้เป็นรุ่น V นะ รุ่น V คือเขาจะได้เป็นเบาะหนังและเบาะแยกแบบ VIP
ค่ะ
อ่า ก็คือค่อนข้างกว้างนั่งสบาย push start มีให้นะคะ แล้วก็นี่สเกิร์ตสเกิร์ตแบบรอบคันหน้าหล่อมากดูสิโฉมหน้านี่แบบ
อันนี้เหมาะกับครอบครัวใหญ่ไหมคะพี่นุก
ใช่แล้วเหมาะกับครอบครัวใหญ่เพราะว่าเขาได้เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่ง
โอ้โห
ดีไซน์สวยมาก ๆ รุ่นเนี้ย649,000 นะคะ เปิดได้ไหม เดี๋ยวพาชมภายในอ่าเปิดได้มา นี่ แล้วภายในเนี่ยเขาได้เป็นลายไม้ด้วยนะ เพิ่มความหรูหราด้วยแบบลายไม้แบบนี้นะคะ สวยมาก ๆ หน้าจอทัชสกรีนทุกอย่างมีให้ครบ รุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์สำหรับครอบครัวใหญ่นะคะอินโนวา649,000 ป้ายแดงอยู่ที่ประมาณล้านสามประหยัดไปถึง 50%
ประหยัดไปเกินครึ่งเอ้ยก็
ถูกต้องเกินครึ่งนะเนี่ยถูกต้องนี่อะถ้าเป็นรุ่น
ก็ครึ่งเลยอะ
V นี่เลยน้องโบ ถ้าเป็นรุ่น V เขาจะได้เบาะแยก
อ๋อ
เด็กๆ เนี่ยสามารถเดินเข้าไปเพื่อไปเบาะแถวสามได้เลยนะ เห็นไหม
อุ้ยแล้วหนูแอบเห็นต้องต้องเบาะเบาะหลังเขามีเอ่อ
ใช่ มีที่วางของอเนกประสงค์
ที่วางของ
รองรับถึง 10 กิโล ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก iPad นะคะ หรือว่าช่วงเช้าๆ
ตั้งได้เลย
ที่น้องๆ อาจจะเดินทางไปโรงเรียน หรือบางทีเราไปเดินทางไปทำงาน
อืม
แล้วช่วงเวลาเร่งรีบ เราสามารถที่จะอ่าแน่นอนว่ามันต้องมีบ้างทานข้าว ในรถ
อืม
แต่งนงแต่งหน้าได้หมดเลยนะคะ และนี่คือแบบมันเด่นตรงนี้เลย
เหมาะมาก
คือเรียกได้ว่าครบ
สำหรับทุกเพศทุกวัยก็คือใช้ได้
ถูกต้อง จริง แม้จะไม่ใช่ครอบครัวใหญ่แต่ว่าเน้นในการใช้งานส่วนตัวก็ถือว่าโอเคนะ เพราะว่ารถของเขาค่อนข้างกว้างและนั่งสบาย
หนูว่าครบ ครบเลย
ครบคัน
ครบเลยคันนี้ต้องจัด
ด้านหลัง 2.8V แบบนี้ 649,000 บาท ผ่อน 11,000 มี 2 คันเลยให้เลือกสีขาวสวยมาก
แล้วตอนนี้อยู่ในโปรโมชั่นออกรถ999ไหมคะ
ใช่แล้วในโปรโมชั่นออกรถเพียง 999 บาทนะคะ หากสนใจคันนี้ทักมาได้เลย
อืม เขาเรียกว่ามีมีโปรทั้งรถแล้วก็ทั้งดาว 999 ด้วย
โอ้โห ค่ะ ถูกต้อง
โอ้โห
โปรครบจบที่ทีอาคานะคะ รุ่นนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ เดี๋ยวรอน้องทำความสะอาดปรับสภาพ MU-X โฉมหน้าใหม่ สีขาวนี่อยู่ไม่เคยเกินอาทิตย์เลย เวลาลงสื่อทีไรนี่มาปุ๊บไปปั๊บ
เพราะว่าดีไซน์เขา smart เนาะแล้วก็เป็นรถที่จุคนได้เยอะ
ใช่แล้ว อ่าใช่แล้วก็ดีไซน์คือหล่อมาก เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ จะรีบทำคลิปให้ชมกันเลยนะคะ Honda Accord ก็เพิ่งมา อื
สีขาวสีขาวนวลเนาะสวย
สวย
สวยดูขาวแบบละมุนละม่อม
ถูกต้อง
โอ้โหย
และยิ่งเป็นรุ่นไฮบริดเนี่ยเขาเป็นรุ่นไฮบริดนะ ยิ่งประหยัดน้ำมัน ภายในค่อนข้างกว้างนั่งสบาย แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูข่าวด้านหน้ากันดีกว่า นี่เพิ่งมาใหม่ สวยมาก คันนี้ Honda Accord นะคะ เป็นรุ่นไฮบริด 2.0 ไฮบริดนะคะ รถมาใหม่ แล้วก็นี่ มาแล้วนะคะสำหรับรถครอบครัวเวลไฟสีขาว สวยมาก สวยแบบอลังการนะคะ รุ่นนี้ก็จะได้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะคะ ยางดันลอปดีไซน์ก็คือค่อนข้างสวยเลย คันนี้เพิ่งมาใหม่ล่าสุด ทะเบียนสวยทุกอย่างสวยลงตัวหมด คลิปเดี๋ยวมาเร็วๆนี้ นี่เลยกระจังหน้า
รอติดตามเลย
รอติดตามเลยนะคะ ภายในคือบอกเลยว่าว้าวมากๆ เพราะตอนเข้ามาใหม่นี่คือว้าวมากและสวยมากๆนะคะ รุ่นนี้ก็เพิ่งมาใหม่ ค่าตัวยังไม่มาแต่ว่ารถมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะบอกโปรโมชั่น ได้โปรโมชั่นมาแบบพิเศษมากเลยนะ
โปรอีกแล้ว
โปรอีกแล้วแน่นอน คันนี้ก็คือจะเป็นอาร์ติสอาร์ติสโฉมปัจจุบันตอนนี้เรามีให้เลือกหลายคันนะ 459,000 ราคาเริ่มต้นผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาท
อืม
ซึ่งถือว่าค่อนข้างคุ้มเลย ป้ายแดงก็
อ๋อ
800,000 กว่า ส่วนใหญ่คือเราจัดโปรโมชั่นนี่คือประหยัดจากป้ายแดงไปถึง 50-60%เลย ถือว่าค่อนข้างประหยัดมากๆนะคะ นี่เลยอัลติสมีให้เลือกหลายคัน ตอนนี้คัดสรรเข้ามา
เป็นเพราะว่าเราเนี่ยแบบที่อาคารเนี่ยก็คือรักลูกค้าแล้วก็แบบว่า
ถูกต้อง
อยากบริการแล้วก็นำเสนอราคาโปรโมชั่นดีๆให้ลูกค้าเพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์เนาะระหว่างเรากับลู่กค้าก็คือแบบเราจะได้แบบว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแล้วก็ลูกค้าจะได้รักแล้วก็เอ็นดูเรา
ถูกต้อง ใช ถูกต้อง ถูกต้อง
รวรวมไปถึงเซลล์ที่นี่ก็หน้าตาน่ารัก
โอ้โห น่ารักน่ารักแล้วคือแบบ
คำพูดคำ จาอ่อนหวาน
ใช่ ดูแลอย่างดีอะดูแลอย่างดีใช่อ่านี่
ดูแลอย่างดี ดุดญาติมิตร
ใช้แล้วยิ่งกว่าเลยนะรีโวสี่ประตูยกสูงนะคะ มีให้เลือกหลายคันตอนนี้ ราคาเริ่มต้น 479,000 ผ่อนที่
ค่ะ
8,000 กว่าบาท สนใจรุ่นนี้
อ๋อ
capture หน้าจอและทักมาได้เลย ออกรถเพียง 999 บาทนะคะ กับ r e v o 4 ประตู ยกสูงรุ่นนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะ ผู้หญิงตัวเล็กๆ อย่างเราก็ขับได้นะคะ
ถ้าผู้หญิงตัวเล็กๆขับนี่ก็คือเท่มากเลยนะว่า
นี่ ใช่
เท่เลยก็คือขับกระบะไปรับแฟน
อ่านี่เลย
ไปรับเพื่อน
ได้หมดเลยโคโรล่าคอร์ส
ได้ทั้งจุคนแล้วก็จุของ
โอ้โห
ข้างหลัง
นี่เหมือนคัดทะเบียนมาเลยนะเนี่ย ถ้าสลับกันนี่น่าจะหลายล้านอยู่นะ ทะเบียนเนี่ยเจ็ดสี่ห้าหกถ้าสี่ห้าหกเจ็ดก็น่าจะแพง
อันนี้อะ
แพงอยู่เจ็ดหกสามสี่ทะเบียนสวย
โอ้โห
ทะเบียนสวยจึ้งหนึ่งแปดหนึ่งห้า Toyota Camry 2.0 นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน
ใช่แล้ว
รุ่นนี้สนใจ capture หน้าจอทักมาได้เลย ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 639,000 บาท โอ้โห ราคาดีมาก สีดำสวยด้วยนะ
ข้างในโอ้โหหนูหนูจะบอกว่าข้างในมันสวยเนาะ
ภายใน สวย ใช่แล้ว
ถ้าแบบว่าคือเขาดีไซน์โซนหน้ามาเนี่ยสวยมากแล้วก็
ถูกต้อง
smart
โอ้โหเรียกได้ว่าสวยมาก
ใครใช้ก็ดูเก๋กรุบสุดๆโอ้โหแล้วข้างหลังอะข้างหลังก็คือนั่งได้สามที่นั่งแถมมีแอร์ข้างหลังให้ด้วยนะคะ
ๆนี่เลย อ่า
มี
FC ครับขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่เลย
มีแอร์ข้างหลังด้วย คนหลังไม่ต้องกลัวร้อนเลย
ไม่ต้องกลัวร้อนเลยเพราะว่าเย็นสบายหายห่วงแน่นอน และนี่คือรถเข้าใหม่ที่แบบ อื้อหือเราสามารถไลฟ์ผ่านรถได้เลยนะ เพราะว่าเงามากเงาเหมือนกระจกเลย
ใช่
รุ่นนี้นะคะ
คือสามารถเติมลิฟต์อย่างนี้ไม่ต้องส่องกระจกเลย
ได้เลยถูกต้องได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ป้าเดี๋ยวเรามาโซนด้านนี้ เอาเออไม่ใช่รีโวรีโวสมาร์ทแคปรุ่นนี้ก็มีให้เลือกหลายคันนะคะนี่สมาร์ทแคปผ่อนเริ่มต้น 6,900 บาทนะคะ กับ r e v o Smart Cab Z Edition ปี 2021 ไม่เพียงหลักหมื่น แอมยิ้มว่านุกจะมาทำไมตรงนี้ นุกแอบมองมานานแล้ว นุกอยากมาอาติสคันนี้ติดจอง แต่ว่าเรามีให้เลือกหลายคัน
โอ้โห มีอีกประมาณเป็นไร่อีกตะปือนัง
ถูกต้อง
ที่เราเป็นไร่แล้วก็เต็มจอดรถเต็มหมด
ใช่แล้วจอดเต็มหมดนะคะแต่ไม่ต้องกังวลใจ
ดูจากเมื่อกี้ที่เราเดินมาเนาะเราก็แบบ
แน่นทุกที่เลยนะ
เอ้ยอย่างนี้เอา
ถูกต้อง รุ่นนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 359,000 ผ่อนอยู่ที่ 6,000 กว่าบาท
อืม
ถือว่าราคาค่อนข้างคุ้ม เพราะว่าอย่างหนึ่งเลยนะคะ รถรุ่นนี้ดีไซน์สวย ทน ประหยัดน้ำมัน อะไหล่หาง่าย อะไหล่ไม่แพง ถ้าสนใจรุ่นนี้เกียร์คามีให้เลือกหลายคัน capture หน้าจอและทักมาได้เลยนะคะ มาด้านนี้ดีกว่า มีของเข้าใหม่ อยากพามาชม
อีกแล้ว
นี่ไง
ใหม่กริบเลยไหมคะพี่นุก
โอ้โห นี่เลย เอาผาด เอาผาดไฮบริดมาแล้วนะคะโฉมหน้า โอ้โห นี่นุกนุกนุกจองที่จะรีวิวเลย
คืออึ้งมากตรงที่เราเอาเอาผ่านมาได้ยังไง
ใช่แล้ว นี่
แล้วจะมีโปรไหมคะพี่นุก
มีโปร คันนี้เพิ่งมาถึงล่าสุด เขาเลยเอามาแอบไว้ตรงนี้ก่อน
แอบแอบไว้
เตรียมตัวที่จะปรับสภาพนะคะ ตอนนี้เข้ามาใหม่โฉมหน้าใหม่ปีใหม่เลยนะคะ ล่าสุดรถมาถึงแล้วนะคะ รายละเอียดเดี๋ยวนุกจะมาบอกโปรโมชั่น แต่บอกได้เลยว่านี่เลยนี่ขนาดรถเข้าใหม่สภาพกริบแบบนี้นะ เราคัดมาแล้วรถทุกคัน
อันนี้คือเพิ่งเข้ามาเลยนะเพิ่งมาปุ๊บจอดปั๊บ
ใช่แล้ว รถเพิ่งมาถึงวันนี้เลยค่ะนะคะสำหรับ Toyota คันนี้เป็นอัลพาร์ดนะคะ
ด้วย
ใช่แล้วเป็นรุ่นไฮบริดดีไซน์สวยมาก ภายนอกนี่คือกริบมาก ๆ เลยนี่
คือจะบอกว่าแบบโชว์รูมเราเนี่ยก็คือแบบว่ามีรถครอบครัวเยอะมากเลยนะจะ
ถูกต้อง
เอ่อไม่ใช่ว่าไม่มีนะ มีเยอะมากแต่เพียงแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้อัดคลิปลงหรือว่าลงสื่อเนาะ
มีเยอะมีเยอะ ถูกต้อง ใช่ รุ่นนี้สีสวยเดิมบางทั้งคันเลย วันนี้มาถึงแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเวลไฟหรือเอาผาดนะคะ ที่โชว์รูม TR คามีให้เลือกครบจบที่ TR คานะคะ ก็ของเรามีไลฟ์สด 2 ช่วงเวลาช่วงแรกคือเที่ยงเป็นต้นไปนะคะ แล้วก็ช่วงเวลาที่ 2 4โมงครึ่งเป็นต้นไปไลฟ์สดทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะคะ
คือ อ๋อ โอเค
แล้วก็ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาชมไลฟ์เดี๋ยวเราพบเจอกันอีกทีหนึ่งในช่วงเย็นนะคะสำหรับไลฟ์นี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัส